สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ครับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่บ่อัน
เห็นกูอยู่บ่
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้เฮาสิไปตัดค้างหมักถั่วเนาะพ่อแม่พี่น้องซึ่งแบบปีใหม่ก็ชวนบ๊อบบี้ไปนำแล้วก็น้องอันไปนำมื้อนี้น้องอันบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นหยังอัน
ผัก
ผัก
อืม
พักหยัง
ผักหนึ่ง
พักภาคหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องพักจักมื้ออัน
ผักผัก ผัก
ผัก10หนึ่ง10 วัน
พั ก10วันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดกอกยาข่อยได้จังอายก็จ้ะ
เอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ
ยังอายกอกยา
ตอนนี้เป็นเถาระหว่างคำน้อยเองเนาะเถาก็เป็นน้องของแม่ปีใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นน้าบ่าว มื้อนี้เฮาสิไปตัดค้างหมักถั่วน้องอันพักน้องอันพักจักมื้ออัน10มื้อ
เออ
น้องอันเพิ่นพัก10มื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องพักหนึ่งถ้าเป็นฝั่งไทยก็ปิดเทอมเนาะพ่อแม่พี่น้องปิดเทอมเทอมหนึ่ง
กี่ก็อีนี่ไปนะ
ปิด เทอม10กว่ามื้อ น้องอันเขาเรียนอยู่ม.ใดวะม.4ม.อันม.4 น้องอันเขาเรียนอยู่ของม.4 เทื่อนี้เป็นเทื่อที่สองเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ปีใหม่ไปตัดค้างหมักถั่วเนาะเพราะว่า หมักถั่วของเรามันพอขึ้นค้างนะฮะนะตอนที่ปีใหม่ไปตัดกับบ๊อบบี้ตอนน่ะ
อืม
ตัดมามันบ่พอก็เลยไปตัดอีก <laughs> ทางหลังเพิ่นก็เฮ็ดนาแซงเนาะพ่อแม่พี่น้อง นาแซงที่เพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นก็สูบน้ำขึ้นมาจากแม่น้ำเซโดนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไผที่แบบว่านาติดกับแคมเซเพิ่นก็ได้เฮ็ดนาแซงเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ติดจะได้ไกล
<laughs>
120
120 เมตรบ่
120 เมตรคูณ120โทษคือจักเมตร
อืม
ใส่ท่อสูบขึ้นมาจากน้ำเซใช้จักท่อนก็
ใส่120โอ้โห
120 ท่อน
ป๊าด 120ท่อนบ่นี่จัก
ท่อนหนึ่งมันมีจักเมตรบ่
แม่น
ท่อหนึ่งจักเมตรมัน4เมตร
สี่
อ๋อ
120อันเนาะ
120ท่อน
ป๊าดโธ่ ก็ยังดีแต่ว่ามันถึงหั่นนะ แถวหน้าเฮาแฮ่งเฮ็ดบ่ได้ได้มันไกลน้ำเซ
น่าสิบ่เป็นแปดเก้าดอก <laughs> เป็นอะไรดอกไอ้กลัวพูดจ้ะ
โอ้ย เป็นเท่าใดร้อยพุ่นเด้อนะเฮา
ฮะ มึงอืม
ตอนนี้เป็นตอนเช้าๆเนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปปีนหัวออกทางไหนออกเบื้องนั้นเนาะบ๊อบเนาะ
คุณน่าสื่อด้วย
มาเบื้องนี้มาตัดอยู่เบื้องนี้หลายๆ
อืม ได้ได้บ่
ใช่ใช่
ผมมีแต่อันเนี้ย
มีแต่อันยาวๆซื่อๆเนาะบ๊อบเนาะ
อืม นี่นะอันนี้
อันนี้อันนี้นั่นๆๆทางหน้า ตัดรถ
อืม
ข้างมะขั่วเนาะพี่น้องใหม่เป็นใหม่พอดี เออตัดแล้วก็โยนออกไปข้างนอก ติดศพมือ
ติด
ลายอันนี้ข้างมักถั่วมาแทน บางมือตัวเฮามาบางหันเฮาไปเบืองอยู่นอกหัวเนาะบอมเนาะ
นี่ก็เนาะคือกัน
นี่มันอยู่ในหัว
บ่
เออ ตอนนั้นเฮาอยู่เบืองนอกหัวอยู่เบืองนั้นเด้อยู่เบืองนั้น
อืม
มื้อนี้เฮามาอยู่วันนี้ ไม้ที่เฮาตัดก็เป็นไม้หัวลีกเนาะพ่อพี่น้อง
เป็นหยังคือบ่เอาไม้แกงมันอันนั้นเนาะ
ไม้แก่มันอันนี้
มันตายไว้
มันหลอกไว้ ไม้หัวลีกเป็นไม้ที่แข็ง
แพงแหน่ครับบางเทื่อมันตัวใดดีก็ได้เฮ็ดพืชนะ
เอาไปล้างไฟก็อะไรเรื่องเนาะบอมเนาะ
อีหลี ยามมันตาย อื้อ
เอาไปเฮ็ดฟืนดังไฟ
เงินอย่างเดียว
เข้าอยู่บ่อันผานะมึง
หั่งหมดอาหารนี่เฮ็ด
โอ้ข้างบน
หั่งหมุดห่าง
ตกใจไปดูห้างต่อ
หรือว่าหั่งแตน
ห้างต่อหน่อย
หั่งต่อมันก็
ตอนไหนมันบ่เอามึงดอกบ่ปาน
<laughs> ตอดแล้วปาน
เงียบแต่เฮ้ยต่อเนี่ยต่อเนี่ยมันสิเฮ็ด
<laughs> บ่เจ็บบ่าไม่ได้
เดี๋ยวก็เฮ็ดสามกองติ
เออแล้วก็เฮ็ดสามกอง พ่ออยู่บ่ว่าทำนี่บ่
เพาะอยู่ดอก
ข้ามครัวที่เฮาตัดมาไหลเนาะพ่อพี่น้องหลายๆเติบ ข้ามครัวแถวนี้หลายอันนี้เนาะบอมเนาะ
ได้แถวนี้
เอาเมื่อเบิดอยู่บ่
ปูนสามคน
เอาเมื่อเบิดอยู่บ่บ่
เมื่อเบิดอยู่ดอก
สามคนพุ่นเนาะ
อือ เฮ็ดเป็นกองไว้ติ
นี่กองหนึ่งพ่อมันแล้วก็เปลี่ยนกองใหม่ ขาตัวนี้เข้าเขา
หากับบางอันทำบ่อยากเข้า
เออผักก็งั้นหัวอย่าเข้า เรามันก็เนาะมันจังบ่เจ็บบ้าเวลาเฮาแบกเมื่อนะ
เดี๋ยวสิเราจำได้ติ
เป็นหยัง
บ่ได้มันกออันนี้ซะ
โอ้
มันทำอิฐนะ
ไปมันนี่เอาเมื่อร้ายกันนะ เฮ็ดกองใหม่เลย น้อยๆแน่ๆเอาเลย เอา เอาโลเครือ
ได้เลย
เอาไปมัดตัวนั้นหั่นเด้
ไป
นั่น
โอ้หรือบาสิมัดเอง นะว่าเนาะลืมไป
กี้กี้อินดี้อินดี้
ไปลงเขาห้องเนี่ยอันนี้จะมาห้องมากมา แล้วห้องเรานั่นเนาะ จังว่าเราห้อง
อินดี้กี้ อินดี้อินดี้อินดี้ เอิ้นอินดี้ยามใดน้องกี้แล่นมาก่อนเลย
ของกี้มันเป็นมาที่สองอัน
เป็นแบบว่าเป็นม้าที่ซ้ำออยเลยนะ ซ้ำออยเนาะกี้เนาะ เออ บาย แต่ว่ามันซ้ำออยนะมันนั่น เขาเอิ้นอินดี้นี่มาขอก่อนเนาะ
โอ้ เอามาจะได้วะ
คือสันโผแต่อันกัน
จั่งซี้เนาะ
เออมัดแบบคือเฮามัดเขาหั่นเด้
นี่ก็เป็นมือวันจันทร์น้องภูเขากับไปโรงเรียนเนาะสุ
ภูเขาครูจอยน้องนิวไปโรงเรียน ว่ามื้อนี้เป็นวันจันทร์น้องอันปิดเทอม แต่ว่าประถมหาเปิดเทอม <laughs> ประถมหาปิดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแม่น
ปิดก่อนเขาแล้วก็เขาก่อน
ปิดก่อนเขาก่อนประถม
บอกหม้อใหญ่เพิ่นกะ
ปิดนำหลัง
ปิดน้ำดังเขาน้ำดัง มันสไตล์ของโรงเรียนอยู่แล้ว
<laughs> โรงเรียนประถมสิปิดก่อนโรงเรียนมัธยมเนาะพี่น้อง พักหนึ่ง ปิดเทอมหนึ่ง
ปีตัดเครือมามีแต่เครือฟันกัน
เอาเฮ็ดจั่งใดซั้นนะเขาเครือมันพันกัน ก็มากมันออกติ
พอได้ส่ำนี้ อัน ผ่าจับผ่าเบิ่งค่ะ อืม
ตัดบ่
อืมจำ เออ โอ้บาด
ผ่านบ่เขาเห็นบ่จังตัดกระแตวกระแตวตัดอัน
ป้าก็ยังปาดคืออันน่ะเออ
วันนั้น น้องอันยังตัดได้เสยเนาะอัน <laughs> วันนั้นยังตัดอันนี้ข้างถั่วได้เสยมันผ่านบ่เขา
ตัดตัวได้บ่อัดบ่ได้ พระเฮือนเฮามันบ่สูงมีภูเขาปานใด
เอาแล้วก็พากันแบกเมื่อเนาะพ่อพี่น้อง ที่จริงก็บ่ไกลปานใดเนาะ อันนี้แนมไป ข้างหน้าก็เป็น หมู่บ้านของปีใหม่แล้วนี่ก็เป็นแถวหัวหน้าเนาะ ที่เฮามาตัด ยังเมื่อแป๊บเดียว คราวเดียวก็ฮอดสวนข้างหน้าก็เป็นสวนของปีใหม่ เดี๋ยวมื้อแลงเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงปีใหม่กับบ๊อบบี้สิมาเอาใส่ข้างเดี๋ยวตอนนี้สิเมื่อกินข้าวก่อนเด้อ เพราะว่าบ่ทันได้กินข้าวเช้าตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 8 โมงเช้าเนาะพ่อพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นตอนแรกๆเนาะพ่อพี่น้องต่อจากวันเสาร์นี้เพราะว่าวันเสาร์นี้ปีใหม่ไปตัด ข้าวหมักถั่วกับบ๊อบบี้กับน้องอันเนาะพ่อพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นตอนแรกๆแต่ว่าหน้าปีใหม่ก็สิเป็นสีเหลืองๆเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าตอนนี้มันตอนแรกเพราะว่าหน้าปีใหม่มันต่อกับอันนั้นเนาะมันต่อกับแสงตะเวนเนาะตะเวนหมอสิตกภูมันก็ได้เฮ็ดให้บรรยากาศรอบๆข้างเป็นสีเหลืองๆเนาะพ่อพี่น้องหน้าปีใหม่ก็เป็นสีเหลืองๆนำเด้อ ภูเขาภูเขานี่มาพี่
สวัสดีพี่น้องสวัสดี
น้องนิว
พี่น้อง
เจ้ามายังสอสองคนค่ะ
มา เล่นพอจัก มาเล่น มาตัดอ้อย
<laughs> อ้อยเอียงนิว
ไอ้หนู
มาเล่นอยู่สวนเนาะพ่อพี่น้อง
มาควดโดดแต้ว
ทางนี้บ๊อบบี้เพิ่นก็เฮ็ดหยังบ๊อบ
ผู้เฒ่า
เริ่มละ
แหลมลักเนาะพ่อพี่น้องแหลมข้างมักถั่วเด้เนาะ
มากินน้ำหมักนึงผู้เฒ่า
นี่ ตอนนี้ตะเวนกำลังสิตกภูเนาะพ่อพี่น้องตะเวนกำลังตกภูเด้อ ยามแลงๆเนาะมาตอนหดผักตอนแลงๆก็บ่แดดปานใดแต่ว่าปีใหม่ก็มาแต่ละมื้อก็แดดหั้นแหละเนาะพ่อพี่น้องมาก็ ถ้าสิทาตะเวนตกภูมันก็สิหดบ่แล้วนะมันก็สิค่ำก่อน นี่เป็นข้าวโพดถั่วดินของปีใหม่เนาะพ่อพี่น้อง เป็นต้นถั่วดินของปีใหม่เด้อพ่อพี่น้อง ต้นถั่วดินกับข้าวโพด ข้างนี้เป็นต้นถั่วดินกับข้าวโพดของปีใหม่เนาะพี่น้องเนี่ย ต้นถั่วดินกำลังใหญ่ <laughs> ต้นข้าวโพดก็กำลังใหญ่ เดี๋ยวไปหาป๊อปปี้ จังไดบ๊อบ
หืม
ซักบ่ฮะ
ซักแล้วเนี่ย
ซักได้หลายหลัก
เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมันก็
เออก็สร้างมัน
มันโดดคืออะไรเนาะ มันก็สิเปลืองอันนี้ติ
เปลืองไม้เนาะเปลืองข้างเนาะบอมเนาะ
อืม
นี่ ซักอันนี้ลงไปเลยน้องหอยพี่น้องค่ะถั่วฮะ ซักแน่นๆเนาะ
ดินทรายซักง่ายอยู่ดอก
ใครแต่บาดินทรายเนาะเนาะมันซักสบายเนาะ แล้วก็เอาอันนี้เกี่ยวด้วยนี่ มือนี้เป็นมีตากล่องมือใหม่เนาะพี่น้อง ตากล่องมือใหม่เขาได้นี่ นี่ว่าพี่เดียว
พี่เนี่ย
หมักถั่วของเฮามันสิคล้ายๆแบบว่า แตกง่าออกลายเห็นนะ แตกง่าออกลาย ตากล่องหูมุมกล่องด้วยพี่น้อง ตากล่องไม่ตากล่อง สิฮัทให้เป็นตากล่องได้นี่
คือว่าตีงแต่เนาะ
ใหญ่ไปก็เป็นพระเอกช่อง <laughs> เป็นว่าล่ะพระเอกช่อง เป็นหรือบ่เป็น
มันจัก
บ่จัก เป็นไปยัง นั่งสักเอายืนสัก
ซักกระดีตัวมันเลย
เปลืองอันนี้ขนาดเนาะบ่เนาะ เปลืองข้างเนาะบักถั่วเฮามันอันนี้เนาะ เกี่ยวใส่เกี่ยวใส่ <laughs> เพราะว่าบักถั่วมันอันนี้ยาวเดี๋ยวปีใหม่บ่ทันได้เอาขางมาใส่เนาะพ่อพี่เนาะ เห็นเดือดอยู่บ่ท้อง
โอ้
เห็นอยู่บ่ บักถั่วคล้ายๆแบบบักถั่วพุ่มเป็นพุ่ม
อย่าบาได้ไปบางเบิดแล้วก็ว่าเดี๋ยว
<laughs> เพิ่นเฮ็ดหยังหั่นท้อง
เอ็ดซุ่ม
เบิดอะ
เบิดเอาบ่ ตะเว้นตกภูวิทย์แล้วเด้อเนาะพี่น้อง บ่เห็นตะเว้นแล้วแต่บ้านบ่ทันได้มืดเนาะมันกำลังตกบิดไปบางอย่างนี่ เบื้องนี้เฮาก็เฮ็ดหัวเนาะพี่น้องหัวเบื้องน้ำแน่เพราะว่ายานงัวมันเข้ามาทางเฮาเฮ็ดเบื้องเทิงแล้วยานงัวมันเข้ามาเบื้องลุ่มเฮาก็ต้องเฮ็ดเบื้องลุ่มนำมันเด้ บรรยากาศตอนแลงๆเนาะพี่น้อง ข้างนี้ก็เป็นถั่วของปีใหม่เนาะพี่น้องถั่วตัวนี้เป็นถั่วฝั่งไทยกำลังสิเป็นหมาก
นั่งเป็นดอก
เอ้ยบ่จะโฮดมาหอดพี่ตี้โล <laughs> เข้าปาก นั่งโลโฮดใส่ปาก นั่งโดเป็นโทษใส่ปากปีใหม่เด้อพ่อพี่น้อง
กินข้าวบ่ได้อาบน้ำได้มื้อ
<laughs> ได้ยินข่าวว่าบ่ได้อาบน้ำได้มือออก ตัวนี้เป็นถั่วฟังไทยเนาะพ่อพี่น้องกำลังสิเป็นหมากเดี๋ยวเฮามาเดี๋ยวถ้ามันใหญ่แล้วก็ถ้าพ่อเก็บเดี๋ยวปีใหม่สิมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อ
เอางั้น
กำลังเป็นหมากกำลังเป็นดอกหั่นเด้ ข้างนี้เป็นถั่วฟังไทย เป็นนี่ก็เป็นผักเนาะพี่น้องเป็นผักคะน้าที่ปีใหม่ภูมิใจเกิดมาบ่เคยปลูกผักคะน้าจักเทื่อเนาะเป็นเทื่อทำอิฐปลูกงาม ปีใหม่ก็บ่ฮู้ว่ามันงามหรือบ่งามแต่ว่าสำหรับความคิดของปีใหม่ก็งามแต่ว่าถ้าไปเทียบในตลาดที่ปีใหม่เคยซื้องามกว่านี้เนาะพี่น้อง นี่นะสิ
แต่มันบ่ทันสูง
นี่ที่ถ้าไปเทียบอยู่ในตลาดน่ะสิขี้ร้ายบ่จักโดน ช่วงสิขี้ร้ายเดี๋ยวถ้าไปเทียบในตลาดที่เขาขาย นี่แหละแต่ว่าในงามที่สุดในสวนของปีใหม่เนาะพี่น้องผักคะน้า ขย้อนแต่ใบมันยังหูสึกว่าควบกรอบเดี๋ยวบอก จับใบมันหูสึกตอนเฮาพัดเด้อกรอบๆ ถั่วฝั่งลาว <laughs> ฝั่งลาวปลูกกับฝั่งไทยปลูกข้างกัน ถั่วบ๊อบบี้เซาเป็นหมากเลยครั้งนะถั่วบ๊อบบี้แต่ว่าเซาเป็นหมากเลยเด้อพ่อพี่น้องนี่
เจ้าเป็นจังได๋ผู้ กล้าเว้า
เป็นนิดเดียวเป็นสีหาหมากมันเบิดมันอันนี้แหละมันเป็นลายเลยมันก็ได้เซาเป็น อยู่เบื้องเทิงเนาะพี่น้องอยู่เบื้องเทิงผักปีใหม่ก็ยังมีอยู่เด้ออยู่เบื้องเทิงก็มีผักกาดผักหอมป้อมผักซี่คะน้าอยู่เบื้องเทิงเนาะพี่น้องก็มีพริกแล้วก็มะเขือเนาะแล้วก็มีต้นถั่วของบ๊อบบี้นำต้นถั่วกำลังปลูกบ่ทันได้ใหญ่เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นคลิปสบายๆเนาะคลิปถ่ายตั้งแต่เช้าๆพุ่นเนาะคลิปถ่ายตั้งแต่ตอนไปตัด ข้างหมักถั่วจนมาฮอดตอนแรกเนาะพี่น้อง เป็นคลิปง่ายๆสบายๆเด้อ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ๊อบบี้ปีใหม่เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย บ๊อบบี้อยู่ไสปะ